สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องนะครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันนะครับผม ยามค่ำเมื่อคืนในจักหน่อยนะครับ เพราะว่าพ่อเฮงกลับบ้านดึกนะครับกลับบ้านดึก แล้วก็มีฝนตกพร้อมมื้อนี้นะครับ ฝนตกฟ้าฮ้องโอ้ยฟ้าเหลื่อม ก็เลยบ่สามารถทำคลิปได้ตั้งหัววันนะครับก็เลยมาพบพ้อกัน ช่วง สามสี่ ทุ่มนะครับจะค่อยฝนจะค่อยเอื้อนจะค่อยหยุดตก นะครับ ฝนหยุดตกแล้ว พ่อเฮงก็เลย จะนำเอาแนวทางนะครับของอาจารย์ดาวพระเสาร์ มาให้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องนะครับทั้งข่าวไทยบ้าน ได้ติดตามรับชมนะครับได้เบิ่งได้ชมกันเพื่อจะนำไปพิจารณานะครับ บางท่านก็ มักไปทางโชคลาภนะครับมักเสี่ยงโชคลาภก็ลองพิจารณาลองเบิ่งนะครับเด้อ หรือท่านใดบ่มักเสี่ยงโชคลาภก็เบิ่งไว้เป็นสถิตินะครับเก็บไว้เป็นสถิตินะครับให้ไว้เป็นแนวทาง ลองพิจารณากันเบิ่งนะครับ สำหรับแนวทางของอาจารย์ดาวพระเสาร์นะครับ งวดที่ผ่านมานี่หลุดนะครับ แต่ว่า สองสาม งวดขึ้นหลังเนี่ยเขาสามตัวตลอดนะครับสามตัวตรงสามตัวโต๊ดมาตลอดนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับงวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ หลุดนะครับหลุด งวดนี้นะครับอาจารย์เพิ่นก็ให้มาแล้วนะครับแต่ว่าก็ ไปเจอปัญหาใหญ่อีกปัญหาหนึ่งคือว่าไปเจอกับสัญจรนะครับแต่อาจารย์เพิ่นก็บอกว่าไม่สนสัญจรไม่หวั่นสัญจรนะครับ ชนได้ทุกสถานะทุก ที่เพิ่นว่านะครับสำหรับแนวทางของเพิ่นนะครับ ตามสถิติที่เพิ่นให้พ่อเฮง มาเก็บไว้ให้มาเบิ่งนะครับ พ่อเฮงกับเบิ่งย้อนหลังขึ้นไปนะครับแต่ละงวดแต่ละงวดเพิ่นให้มา บาง ช่วงนะครับเพิ่นก็เข้าเป็น ห้าหก งวดต่อกันนะครับ เกือบสิบงวดต่อกันก็มี นะครับก็รู้สึกว่าโชคดีนะครับในปีนี้ อาจารย์ดาวพระเสาร์นะครับเพิ่นได้นำเอาแนวทางมาวางลงทางช่องของพ่อเฮงนะครับโดยให้พ่อเฮงเป็นผู้นำเสนอเป็นสื่อกลางนะครับ เป็นสะพานบุญให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งสองช่องทางบ่ว่าสิเป็นทาง ช่อง YouTube ข่าวไทยบ้านที่พี่น้องกำลังติดตามรับชมอยู่นี่นะครับแล้วก็ช่อง หลักก็คือช่องเฮงลุงเรืองห้าเก้า Channel นะครับ ส่วนพี่น้องที่ติดตามทางเพจ Facebook นะครับ ก็สิมีช่องเฮงรุ่งเรืองห้าเก้าช่องจริงนะครับเป็นเฟซ เป็นเพจ Facebook นะครับพี่น้องสามารถติดตามรับชมได้นะครับ ขอหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับเด้อสำหรับการติดตามนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้พร้อม ผู้ใดท่านได้กดติดตามก็กดติดตามนะครับ พี่น้องสามารถรับชมได้ทั้งสองช่องทางเลยครับเด้อกับแนวทางที่พ่อเฮงได้คัดสรรนะครับนำมาให้พี่น้องท่านผู้ชมได้ พิจารณากันนะครับ เป็นสูตรคำนวณนะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ดาวพระเสาร์นะครับ มีชื่อเสียงมานะครับ รู้สึกว่าดังคักนะครับ บางเทื่อก็ถือลอกเลียนแบบไปเด้อพี่น้องเด้อคันอยากติดตามและรับชมทางเพจ Facebook ก็เฮงรุ่งเรืองห้าเก้าช่องจริงนะครับ ถ้าเป็นทาง YouTube ก็มีข่าวไทบ้านนี่ละที่พี่น้องกำลังชมอยู่นี่ละ กับทางช่องหลักก็คือเฮงรุ่งเรืองห้าเก้า Channel นะครับ เป็น YouTube นะครับ เป็นทางช่อง YouTube สำหรับแนวทางของอาจารย์ดาวพระเสาร์นะครับ ได้งวดนี้ นะครับ งวดวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับพอเฮงเบิ่งแล้วก็คิดว่านะครับ ในความรู้สึกพอเฮงว่าเข้านะครับ อาจจะเข้าทั้งบนทั้งล่างก็เปลี่ยนได้ นะครับ ตามความรู้สึกของพอเฮง ซึ่งคันพอเฮงปล่อยคลิปลงไปปุ๊บนี่ก็สิมี อ่า หลายๆหลายๆ แพลตฟอร์มนะครับ มาเอาแนวทางของเพิ่นไปลงคือกันนะครับ แล้วก็ไปเปลี่ยนแปลงนิดๆน้อยๆไปนะครับ แต่คันพี่น้อง ย่านมองหันก็ให้มาติดตามทางช่อง ที่พ่อเฮงแนะนำนะครับข้างต้นนะครับเด้อ นะครับสำหรับแนวทางของอาจารย์ดาวพระเสาร์ใน งวดวันที่หนึ่งกันยายนหกแปดนะครับ สามตัวบนนี่เพิ่นให้มานะครับห้าเจ็ดสาม ศูนย์หกแปด สี่แปดสาม ศูนย์แปดห้านะครับนี่สามตัวบนนะครับ สองตัวนะครับสองตัวล่างนะครับก็จะมีสองหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์แปดและก็เจ็ดห้า นะครับ ให้ไว้เป็นแนวทางนะครับพอเฮงก็ขอเป็นสะพานบุญนะครับพี่น้องท่านผู้ชม ทุกท่านทุกคนนะครับผม เพื่อมีโชคร่วมกันเนาะครับเนาะพี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้นะครับเก็บไว้เป็นสถิติเบิ้งไว้เป็นแนวทางด้วยครับเด้อ ชมเพื่อความบันเทิงก็ได้ถ้าท่านไม่ชอบในการเสี่ยงโชคลาภนะครับ แต่ว่าเขากับชมแบบมีสตินะครับคันเขาบ่มักเขากับผ่านไปนะครับรอของงวดใหม่ไปก็ได้นะครับ คันเขา ถืออกถือใจจังไดก็จะค่อยลงทุนเด้อพี่น้องท่านผู้ชมครับ อ่า บางท่านก็สิสงสัยอ้าวคือมันคือเสียงพอเฮงแท้อยู่ทางข่าวไทบ้านนี่ คือเอาคลิปผู้นั้นผู้นี้มาลงก็เป็น ช่องสำรองของพอเฮงนะครับ เป็นช่องสำรองของพอเฮงช่องหลักก็คือเฮงรุ่งเรืองห้าเก้า Channel นะครับทางช่อง YouTube ช่องสำรองนี่ก็เป็น ข่าวไทบ้านนะครับเป็นช่องข่าวไทบ้าน ก็จะมีรูปโปรไฟล์มีรูปพ่อเฮงนะครับ ส่วนอีกช่องหนึ่งนะครับที่พี่น้องเคยเห็นคือช่องบ้านนาทีวีนะครับผู้ติดตามประมาณแสนกว่าคนนะครับช่องนั้นพ่อเฮงก็ บ่ใครได้ นำเอาแนวทางหรือว่าเอาข่าวๆไปลงนะครับ ก็รู้สึกว่า โดดแล้วนะครับ หลายช่องนะครับพ่อเฮงก็เลยบ่ไหว ก็เลยผ่อนๆลงเหลือไว้สองช่องนี่แหละนะครับพี่น้องสามารถติดตามได้เลยครับเด้อ กับแนวทางหลายๆอาจารย์นะครับ พอเฮงคัดสรรแล้วนะครับว่าสุดยอดนะครับต้องคอยนำมาลงทางข่าวไทบ้านนะครับเนาะ ซึ่งเป็นช่องสำรอง อ่ะพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเฮาเด้อนะครับ พอเฮงขอเป็นสะพานบุญให้กับพี่น้องท่านผู้ชมนะครับ กับแนวทางโชคลาภ ของอาจารย์ดาวพระเสาร์นะครับอาจารย์ดาวพระเสาร์งวดนี้จะเป็นงวดที่สี่นะครับ งวดนี้จะเป็นงวดที่สี่ พี่น้องท่านใดชื่นชอบก็พิจารณาลองเบิ่งนะครับอ้าวพอเฮงก็ขอย้ำให้อีกเทื่อนึงนะครับ สำหรับแนวทางของอาจารย์ดาวพระเสาร์นะครับ สามตัวบนมีห้าเจ็ดสาม ศูนย์หกแปด สี่แปดสาม ศูนย์แปดห้า นะครับสองตัวล่างก็มีสองหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์แปด เจ็ดห้านะครับ แคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ ดูไว้เป็นแนวทางครับให้ชมเป็นแนวทางเก็บไว้เป็นสถิตินะครับ ตั้งสติให้ดีๆนะครับเด้อการลงทุนมีความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นการนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องราวการคำนวณตัวเลขโชคลาภนะครับ ถ้าท่านไม่ชอบลงทุนก็ลองเก็บไว้เป็นสถิติดูนะครับ เพิ่นว่าเป็นเลขมงคลประจำวันที่หนึ่งกันยายนนะครับเลขมงคลนี่อาจจะทำให้ท่านโชคดีนะครับเป็นเศรษฐีก็ได้นะครับเอาพิจารณาลองเบิ่งนะครับผม ขอให้โชคๆกันมาเด้อพี่น้องเด้อขอให้ร่ำรวยสุขีสุขขังสตัง ล้นบ้านหมดเด้อนะครับ เดี๋ยวจะมาพบพ้อกันในคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ